หลายคนน่าจะยังไม่ทราบนะครับสำหรับคนที่ใช้ Xiaomi pad 7 และก็ใช้ในส่วนของตัว Xiaomi Smart Band 10 นะครับ มีการใช้ฟังก์ชันเชื่อมต่อระหว่างกันได้ในบางฟังก์ชันนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ หลายคนก็ทราบแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ใน Xiaomi Smart Band 10 นะครับ ให้เราไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าจะมี Xiaomi Smart Hub ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตัวนี้เราใช้มือถือแล้วก็ Xiaomi pad 7 Xiaomi pad 7 คือแท็บเล็ตด้านล่างตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราทำการควบคุม Xiaomi pad 7 ได้นะครับ ในบางฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานอย่างเช่นการเลื่อนขึ้นและลงของหน้า YouTube นะครับ ใน playlist ต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่นะครับนี่ครับ จะมีลูกศรย้อนกลับถัดไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตหน้าจอของ Xiaomi pad 7 เดี๋ยวเราจะเลื่อนตัวอักษรถัดไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นว่าหน้าจอของ Xiaomi pad 7 เลื่อนขึ้นนะครับ ถัดไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ โดยเราไม่ต้องแตะสัมผัสที่หน้าจอนะครับ ใช้ Xiaomi pad 7 สะดวกโดยการควบคุมผ่าน Xiaomi Smart Band 10 นะครับ นี่ครับ นะครับ สะดวกมากๆนะครับ บางครั้งบางฟังก์ชันเราก็ต้องการความสะดวก นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานอาจจะมีเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานที่น่าสนใจนะครับ ส่วนกับแอปอื่นใช้ได้อย่างไรเดี๋ยวเราลองมาใช้งานเพิ่มเติมให้ดูในอนาคตนะครับ ในตอนนี้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกฟังก์ชันที่สะดวกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ